สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ สี่ ที่ยังคงมุ่งมั่นในการนำเสนอเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ทั้งการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ธรรมาภิบาล สันติวิธีเพื่อประโยชน์ส่วนรวม และการเมืองภาคพลเมือง ที่ยังคงได้รับการสนับสนุนและความร่วมมืออย่างต่อเนื่อง จากสถาบันพระปกเกล้า สถานีโทรทัศน์รัฐสภา และ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ค่ะ คุณผู้ชมคะจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทั่วโลกส่งผลกระทบอย่างหลายภาคส่วน สิ่งที่ตามมาคือต้องมีการปรับพฤติกรรมและวิถีชีวิตของคนในแต่ละประเทศและทั่วโลกให้ปรับเปลี่ยนไปเป็นแบบ New Normal หรือวิถีใหม่ของการใช้ชีวิต ซึ่งก็รวมถึงเรื่องของระบบการศึกษาด้วยเช่นเดียวกันไวรัสโควิด สิบเก้า ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งการศึกษาทั่วโลกได้ แต่เราเห็นภาพนะคะ สถาบันการศึกษาเป็นสถานที่แรกๆเลย ที่จำเป็นต้องปิดทำการเรียนการสอนเพื่อความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นกับตัวนักเรียน นักศึกษา ครูบาอาจารย์ บุคลากรทางการศึกษารวมถึงพ่อแม่ผู้ปกครองด้วย แต่ในเวลานี้ต้องยอมรับนะคะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นดีขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นจึงมองกันว่าสามารถที่จะเปิดทำการเรียนการสอนกันได้แล้ว แต่ก็ห้ามประมาทโดยเด็ดขาด อีกหนึ่งทางเลือกที่ถูกพูดถึงในเวลานี้ในเรื่องของการศึกษา นั่นคือการเรียนรู้แบบออนไลน์นั่นเองค่ะย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา เริ่มแล้วสำหรับการทดลองระบบการเรียนรู้แบบออนไลน์ เพราะนี่คือสิ่งใหม่ เราไม่อยากจะให้มีผลกระทบกับการเรียนรู้เกิดขึ้น สถาบันอุดมศึกษาเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่เขาจะต้องมีการปรับเปลี่ยนแพลตฟอร์มในการเรียนรู้กันใหม่ วัตถุประสงค์หลักๆเลย เราต้องการที่จะให้การศึกษาของประเทศไทยมีความมั่นคง ลดความเหลื่อมล้ำมีความเท่าเทียมกัน แล้วคนไทยเด็กไทยเป็นมนุษย์ที่มีความสมบูรณ์แบบมากที่สุด โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง การปฏิรูปการศึกษาในรูปแบบนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างมาก พักกันสักครู่ก่อนนะคะ หลังจากนั้นในช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันกับ The Key ค่ะ
คุณคะ
อือฮึ
พอดีฉันแอบมองคุณมาสักพักแล้วนะคะ ช่วยรับไว้หน่อยนะคะ
ขอบคุณครับ
เปิดอ่านเลยก็ได้ค่ะ
คือจริงๆผมไม่ได้ป่วยหรอกครับ
นิสัยอะค่ะ
สังคมจะดีถ้าทุกคนมีจิตสำนึก ด้วยรักและผูกพันจากสถาบันพระปกเกล้า
คุณผู้ชมคะต้องยอมรับนะคะว่าการศึกษาเป็นพื้นฐานสำคัญของมนุษย์เลย แต่ว่าไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลทำให้การศึกษาทั่วโลกเปลี่ยนแปลงไป ประเทศไทยของเราก็เช่นเดียวกันต้องมีการปรับตัวเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์นะคะ การเรียนรู้แบบออนไลน์เข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้น แต่ว่าเอาเข้าจริงๆประเทศไทยของเรามีความพร้อมมากน้อยขนาดไหนปัญหาอุปสรรคณเวลานี้มีอะไรบ้าง ช่วงนี้ค่ะลองมาฟังมุมมองความคิดเห็นจากศาสตราจารย์ดรสุชัชวีร์สุวรรณสวัสดิ์อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และประธานที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณนัทครับ
ค่ะอาจารย์คะไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ สถาบันอุดมศึกษาในประเทศไทยเปลี่ยนไปขนาดไหนคะ
เปลี่ยนไปแบบหักศอกเลยครับ เพราะว่าในอดีตถึงแม้ว่า ในยุค disruption เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถึงไม่มีไวรัสโควิด สิบเก้า เข้ามาเนี่ยมหาวิทยาลัยเนี่ยก็โดนคลื่นของการเปลี่ยนแปลงถาโถมอยู่แล้ว โดยเฉพาะเรื่องของเด็กน้อยลงนะครับ
ค่ะ
เรื่องของกระแสออนไลน์เนี่ยก็มีมาเป็น สิบ ปีแล้ว
อ่า
นะครับเราก็อยู่ในช่วงที่ถือว่าวิกฤตแล้วแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่พอมีไวรัสโควิดเนี่ยนะครับเรียกว่าเปลี่ยนแปลงชั่วข้ามคืนเลย ลองคิดดูสิครับว่าเรื่องของการเรียนออนไลน์เนี่ย
ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยพยายามผลักดันมานาน
ใช่
เรื่องของ infrastructure ระบบอินเทอร์เน็ต ประเทศไทยไม่ได้ล้าหลังนะครับ
ค่ะ
ความเร็วถือว่าใช้ได้เลย แต่ว่าตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาการเรียนออนไลน์เติบโตน้อยลงมากๆนะครับ
อ่า
ส่วนหนึ่งส่วนสำคัญก็มาจากแรงต่อต้านนะครับที่บางทีไม่อยากจะเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
แต่แล้วไวรัสโควิด เข้ามานะครับ
ค่ะ
การเรียนออนไลน์เพียงแค่ชั่วข้ามคืน ใครจะเชื่อนะครับคุณนัท Microsoft มาคุยกับเราบอกว่าก่อนที่เราประกาศ นะครับ
ค่ะ
หยุดเรียนแบบปกติมาเรียนออนไลน์เนี่ยมีนิสิตนักศึกษาเรียนออนไลน์เพียงแค่ หนึ่งหมื่น คน
อ่า
ไม่เกินรวมทั้งอาจารย์ที่ใช้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ชั่วข้ามคืน เก้า จาก หนึ่งหมื่น คน ไปหลายแสนคนทันที
ค่ะ
แสดงว่าอะไรไหมครับ แสดงว่าคนไทยเนี่ยเก่ง
ค่ะ
พร้อม จะทำก็ทำได้แต่ประเด็นก็คือแต่ก่อนไม่ทำ
หักศอกนี่คือหักศอกแค่ไหนยังไงบ้าง
คือมาแล้วหักศอกแบบเป็น เก้าสิบ องศาเลย
อืม
ก่อนที่ประกาศก่อนมีโควิด
ค่ะ
การเรียนออนไลน์ก็ ไม่ค่อยได้เคลื่อนเท่าไหร่
ค่ะ
โปรแกรมก็มีอยู่แล้วนะครับคอนเทนต์ก็มีอยู่แล้ว ระบบ infrastructure ก็มีอยู่แล้ว แรงต้านเยอะ
ค่ะ
แต่พอยุคโควิดเขาห่วงความปลอดภัยตัวเองด้วย นะครับห่วงความปลอดภัยลูกศิษย์ด้วย
ค่ะ
งั้นข้ามคืนเนี่ยการเรียนออนไลน์นี่เกิดขึ้นทันทีเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันพร้อมมาอยู่แล้วถูกไหมครับ
ค่ะแต่ว่าเอาเข้าจริงๆที่เมื่อสักครู่นี้บอกว่าจริงๆเรามีพร้อมหมดทุกอย่างแล้วเนี่ยความพร้อมมันพร้อมแค่ไหนคะมันถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม
จะว่าไปแล้วในมหาลัยชั้นนำของประเทศไทยความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างที่พระจอมเกล้าลาดกระบัง ระบบอินเทอร์เน็ตเมื่อสามปีที่แล้วที่เรามาปรับปรุง
ค่ะ
หนึ่งร้อย gigabit per second แต่ว่า คอนเทนต์แทบไม่มีเลยเพราะว่า
อ๋อ
ไม่ทำคอนเทนต์กัน
ค่ะ
นะครับเช่นเดียวกันพอพูดถึงซอฟต์แวร์
ค่ะ
ซอฟต์แวร์สำเร็จรูปเกิดขึ้นมานานแล้ว
ค่ะ
พอเขาทำมาเป็นสิบปี งั้นแล้วไม่ได้เป็นต้องคิดเองแพลตฟอร์มก็มีอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับเหลือแต่ว่าจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเองครับ
แต่ใช้คำว่ามหาวิทยาลัยชั้นนำนั่นหมายถึงมีสัดส่วนไม่ได้เยอะมากใช่ไหมคะ
ต้องยอมรับอย่างนี้นะครับว่า เรื่องของการเรียนต่างๆเนี่ย ความเหลื่อมล้ำมันยังมีนะครับ
อืม
มันจะให้เท่าเทียม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคงจะยาก
ค่ะ
ครับแต่อยากจะเรียนอย่างนี้แล้วกันนะครับแยกเป็นประเด็นว่าถ้าเกิดเป็นระบบโครงสร้างพื้นฐาน วันนี้เชื่อว่าประเทศไทยทำได้ดีทีเดียว
ค่ะ
นะครับมหาวิทยาลัยในต่างจังหวัดเนี่ย รวมๆกันแล้วมหาวิทยาลัยไทยประมาณสองร้อยกว่ามหาวิทยาลัย มั่นใจว่าเกิน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโครงสร้างพื้นฐานอยู่ในระดับที่ไปได้นะ สุดท้ายเหลือแต่เรื่องของคอนเทนต์เนี่ยแหละครับกลายเป็นประเด็นว่าคำว่าคอนเทนต์ก็คือเอกสารการสอน
ค่ะ อ่า
การเตรียมการสอนการปฏิรูปเรื่องการสอนการนำเสนอ ไม่ใช่ว่าจะเป็นสไลด์ PowerPoint แบบเดิมๆไม่มีแอนิเมชันไม่มีลิงก์
ค่ะ เพราะฉะนั้นจะทำยังไงเพื่อที่จะให้คอนเทนต์มีความเป็นมาตรฐานเดียวกัน แล้วสามารถเดินได้ในระบบออนไลน์อย่างแท้จริง
เช่นเดียวกันครับคำว่าคอนเทนต์ที่เป็นมาตรฐานเนี่ยที่จริงแล้ว สิ่งที่ถูกต้องก็คือคอนเทนต์ต้องมีการพัฒนา
ค่ะ
ยกตัวอย่างพี่เอวันนี้พี่เอสอนวิชานี้ได้ดีที่สุด อีกหนึ่งปีไม่ใช่ละ
อืม
แต่อย่าว่าหนึ่งปีเลยเดี๋ยวนี้เทอมหนึ่งก็ไม่ใช่ละ
ค่ะ
เพราะแล้วคำว่ามาตรฐานเนี่ยไม่มี มีแต่ว่า คอนเทนต์วิชาที่มีการพัฒนาอยู่ต่อเนื่อง
ค่ะ
นี่พัฒนาอยู่ต่อเนื่องอย่างไร ก็ยอมรับว่าอาชีพครูปัจจุบันเป็นอาชีพที่อ่อนไหวที่สุด เพราะยิ่งยุคเรียนออนไลน์
ค่ะ
นะครับคุณนัทสอนพี่เอสอนวิชาเดียวกันเขาเห็นคุณนัทเขาเห็นพี่เอปรากฏคุณนัทสอนสนุกกว่าเยอะเลย
ค่ะ
สไลด์ก็สวย
อา
นะครับมีวิธีการนำเสนอที่แบบแหมโดนใจ
ค่ะ
มาเปรียบเทียบพี่เอวิชาเดียวกัน ก็บอกพี่เอสอนไม่ดีแล้ว
ค่ะ
เพราะงั้นในยุคนี้อาชีพครูน่าเห็นใจเพราะถูกเปรียบเทียบแบบเต็มๆเลย นั่นจะทำยังไงเพราะคงไม่มีครูคนใดเก่งที่สุด แล้วก็พร้อมที่สุด
อืม ค่ะ
วันนี้ครูต้องปรับสถานะตัวเองเนี่ยจากเป็นแค่ คนนำสื่อเธอต้องฟังฉันนะฉันพูดอะไรไม่ใช่ละ
ค่ะ
ต้องมาเรียนรู้ร่วมกัน
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะให้เรียงตามลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่จะให้การเรียนรู้ออนไลน์ เด็กๆสนใจกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้แล้วเขาได้ประโยชน์จริงๆเนี่ยไล่เรียงความสำคัญยังไงบ้างคะ
อันดับแรกข้อที่หนึ่งก็คือ เราเองนะครับต้องเป็นคนที่แสวงหาความรู้ มากกว่าเด็ก
ค่ะ
สองแล้วก็คือต้องไม่กลัว
ค่ะ
ต้องไม่กลัวว่ามีเรียนออนไลน์เพราะเดี๋ยวนี้กลัวยังไงก็ไม่รอดอยู่ดี นะครับต้อง
คือทุกคนมักจะกลัวการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ
ก็อย่างที่พี่เล่าให้ฟัง
อืม
มีความพร้อมตั้งนานแล้วออนไลน์ไม่เคยเกิดขึ้นเพราะกลัวความเปลี่ยนแปลงโควิดมาบังคับ
ค่ะ ค่ะ
มาบังคับด้วยความกลัวตาย
อืม
ครูสูญเสียชีวิตใช่ไหมก็เลยต้องยอมเปลี่ยนแต่ถ้าเกิดไม่กลัวตายก็ไม่เปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ อ่ะยังแบบเดิม
ใช่ไหมครับ แบบเดิมเพราะงั้นหนึ่งก็คือพยายามแสวงหาความรู้ให้มากที่สุด
ๆค่ะ
สองก็คือต้องไม่กลัว
ค่ะ
นะครับบางครั้งเนี่ย มันอยู่ที่ใจอะไม่กลัว
ค่ะ
นะครับไม่กลัวที่จะต้องเปลี่ยนแปลงนะครับไม่กลัวที่จะเป็นคนใหม่ไม่กลัวที่จะรับสิ่งใหม่ๆนะครับไม่กลัวที่ถูกวิจารณ์
ค่ะ ค่ะ อืม
โดนแน่
ค่ะ
ระบบออนไลน์และโดนในวิธีนั้นเลย
ค่ะ
โดนไปแล้วก็ถือว่าเออโลกก็เป็นอย่างนี้บางครั้งเราก็วิจารณ์เขาเหมือนกันนะ
ค่ะ
งั้นเขาวิจารณ์เราอ่ะก็แฟร์กันไปดีเพราะว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็ไป
ค่ะ อืม
เราเอาความเจ็บปวดเนี่ยที่มาวิจารณ์เราสอนไม่ดีเนี่ยเป็นพลังซะดีกว่าดีกว่ากลัว
ค่ะ ค่ะ
สามนี่ก็คือสำคัญมากๆเลยก็คือ ต้องมีความเชื่อในเรื่องการพัฒนาตัวเอง
ค่ะ
นะครับอ่านเยอะไม่กลัวแล้ว
ค่ะ
ทำครั้งแรกน้องนัท นะครับไม่มีทางดีที่สุด
อืม
ทำครั้งแรกก็ไม่ดี แต่ว่าต้องพัฒนาวันนี้ไม่ดีพรุ่งนี้ก็ทำให้ดีขึ้น
ค่ะ
วันนี้พูดติดติดขัดขัดพูดภาษาอังกฤษไม่ถูกไปเรียนรู้วันนี้คลิปเราไม่ดีอ่านเราเรียนรู้ซิว่าเขาทำคลิปยังไง พัฒนาตัวเองให้ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับและสุดท้ายสำคัญมากเลยก็คือ ต้องอดทน
ค่ะ
วันนี้ในยุค disruption ออนไลน์เป็นยุคที่วิชาชีพครูอ่อนไหว ที่สุด ถูกวิจารณ์ นะครับ มากที่สุด
ค่ะ
สุดท้ายต้องอดทน
ค่ะ
เพราะว่าทำดีแค่ไหน มันไม่มีดีที่สุดไม่มีสมบูรณ์แบบก็ต้องอดทนนะครับ
ค่ะ อันนี้คือครูนะแต่ว่าถ้าเกิดมองในมุมของเด็กนักเรียนนักศึกษาล่ะคะ
ครับ ถ้าเกิดเด็กก็เรียนดังต่อไปนี้ อันดับแรกเหมือนครูเลย
ค่ะ
นะครับอ่านเยอะ
ค่ะ
ดูเยอะ นะครับการเรียนออนไลน์ พี่อาจจะเป็นลูกศิษย์ของน้องนัทแต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นพี่นี่
อืม
นะครับพี่สามารถไปดูวิชาเดียวที่สอนที่ เอ็ม ไอ ที ที่สแตนฟอร์ดที่ออกฟอร์ดได้
ค่ะ
นะครับเพราะงั้น อันดับแรกเด็กก็ต้องแข่งกับครู
อืม
ครูพูดว่ายังไงอย่าไปดูถูกครูเขานะครับ เพราะว่ามันไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบหรอกแต่เป็นหน้าที่ของเราเพราะเป็นอาชีพเรา
ค่ะ
หมายถึงว่าเราจะประกอบอาชีพเป็นนักสื่อสารมวลชนเป็นหมอเป็นวิศวกรเราต้องหาความรู้เพื่อตัวเราเองไม่ใช่เพื่อทำเกรด
ค่ะ
เพราะงั้นหนึ่งเหมือนกัน สองก็คือปัญหามาก วินัยในตัวเอง
อืม
เรียนออนไลน์นี่มันเลยอยากจะนอนอยากจะเดินเล่นไปกินนะครับ
ใช่
นะครับบางทีเห็นหน้าไว้แต่ตัวไม่อยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมครับฟีดหน้าไว้
ค่ะ ค่ะ
นะครับแอบปิดไมโครโฟนก็มี นะครับวินัย ถ้าเกิดตราบใดยังคิดว่าการเรียนของเราเนี่ย เพราะว่าให้มันพ้นพ้นไปเพราะว่ากลัวครูเราไม่มีทางเจริญ และที่สามสำคัญไม่แพ้กันก็คือน้องๆทุกคนยังต้องมีความเป็นลูกศิษย์เดี๋ยวนี้มันเสียใจเหลือเกินนะครับที่บางทีเห็น บางคนเนี่ยออกมาบ่นครูบาอาจารย์
ค่ะ
ต้องยอมรับนะครับว่ามันไม่มีใครที่ perfect ที่สุด พี่เอตอนเรียนมาครูก็ไม่เก่งขนาดนี้แต่ตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกพี่ไม่เคยดูถูกครู
อืม ค่ะ
นะครับพี่แบบเคารพครูทั้งกายทั้งใจ ครูอาจจะไม่ถูกที่สุดแต่พี่ก็หาความรู้เพิ่มเติม เพราะงั้นแล้วก็อยากจะยกครูไว้เพราะว่า นั่นคือสังคมไทยคือวัฒนธรรมไทยก็คือครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่เนี่ยคือคนที่เราต้องเคารพรักถ้าเกิดมีอย่างนี้แล้วเนี่ยน้องๆจะเรียนออนไลน์ได้ perfect สมบูรณ์แบบแล้วก็สนุกกับมัน แล้วก็มีทัศนคติในการเรียนที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จในฐานะมนุษย์คนหนึ่งด้วย
ค่ะนี่เป็นเพียงแค่ช่วงแรกเท่านั้นเองคือเห็นภาพชัดเจนนะคะว่าคุณครูและเด็กนักเรียนรวมถึงนักศึกษาจะต้องมีการเตรียมความพร้อมในการปรับตัวเพื่อที่จะรองรับกับ New Normal การเรียนในรูปแบบใหม่อย่างไรบ้างแต่ก็ต้องยอมรับว่าเด็กในเมืองกับเด็กในชนบทก็จะมีโอกาสในการเข้าถึงการเรียนแบบออนไลน์แตกต่างกันจะมีโอกาสเป็นไปได้หรือไม่จะทำให้เกิดความเท่าเทียมกันลดความเหลื่อมล้ำพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้ากลับมาคุยเพื่อที่จะอันล็อกไปด้วยกันค่ะ
พี่คะ พี่ พี่คะ
ครับ
คือ หนูแอบมองพี่มาหลายวันแล้วอะค่ะ
ครับผม
ช่วยรับไปด้วยนะคะ อ่านเลยก็ได้ค่ะ
เออ ผิดคนหรือเปล่าฮะคือ พี่สบายดีฮะ
นิสัยอะค่ะ
สังคมจะดีถ้าทุกคนมีจิตสำนึก ใครยังเห็นแก่ตัวอยู่เราอยากกระซิบเบาๆว่า
มีจิตสำนึกบ้างนะคะ
ตามนั้นเลยครับด้วยรักและผูกพันจากสถาบันพระปกเกล้า
คุณผู้ชมคะก่อนที่จะไปพูดคุยกันกับ The Key ของเราต่อนะคะในช่วงนี้มีกิจกรรมเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกกับทางรายการเพื่อที่จะลุ้นรับของรางวัลเป็นกระเป๋าผ้าจากรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวค่ะสำหรับวันนี้เพียงแค่คุณผู้ชมส่งคำตอบมาว่าการทดลองเรียนผ่านระบบออนไลน์พร้อมกันทั่วประเทศเริ่มต้นในวันไหนคะระหว่างข้อหนึ่ง สิบแปด พฤษภาคมหรือข้อสอง ยี่สิบ พฤษภาคมทราบคำตอบแล้วส่งมาตามช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอในเวลานี้มาร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราไปด้วยกันค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เรายังคงอยู่กับ The Key ของเรานะคะศาสตราจารย์ดรสุชัชวีร์สุวรรณสวัสดิ์อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังและประธานที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยกับคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ว่าจะมาอันล็อกกันในช่วงนี้ความเหลื่อมล้ำยังคงน่าจะต้องมีอยู่นะคะสำหรับเด็กในเมืองกับเด็กในชนบท ออนไลน์จะเข้ามาช่วยลดความเหลื่อมล้ำได้จริงหรือเปล่าหรือจะยิ่งทำให้ช่องว่างมันห่างมากขึ้นกว่าเดิม
ความเหลื่อมล้ำเป็นปัญหาสำคัญที่เราพยายามแก้ไขอยู่โดยเฉพาะเรื่องการศึกษา เราไม่สามารถทำให้คนทุกคนรวย เท่ากันทั้งหมดทั้งประเทศได้แต่อย่างน้อยที่สุดเขาต้องได้เข้าถึงการศึกษาที่ดีได้
ค่ะ อืม
ต้องยอมรับนะครับว่า โรงเรียนเนี่ยดีไม่เท่ากัน
ค่ะ
บางโรงเรียนโอ้โห ครูก็ดี นะครับอุปกรณ์ก็ดีเพื่อนๆก็เรียนเก่งความพร้อมหมดเลยทุกอย่างหมด
ค่ะ
แต่บางโรงเรียนไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ครูก็โหว่าจะหานะครับความพร้อมสถานที่อะไรไม่
อ๋อ
มันตรงนี้มันเป็นเรื่องที่โลกทั้งโลกเนี่ยต้องแก้ไข นะครับ เทคโนโลยีมาช่วยอะไรได้บ้าง
อืม
พี่เอเชื่อว่าทำให้ความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันน้อยลงต้องใช้ว่าน้อยลง
ค่ะ
นะครับทำไม ลองจินตนาการดูสิครับว่าถ้าเกิด ทุกพื้นที่เนี่ยระบบอินเทอร์เน็ตมันพอไปได้เนี่ย
อืม
ทุกคนสามารถเรียนกับอาจารย์ที่ดีที่สุดในโลกได้ไม่ใช่แค่ในไทยนะ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ที่สอนคณิตศาสตร์เก่งที่สุดในโลกก็มีซับไตเติลได้
ทั่วโลก ค่ะ
อยากจะฟังภาษาอังกฤษก็ได้จะอ่านก็ได้ นะครับมันก็เข้าถึงได้หมดแถมฟรีด้วย
ค่ะ
นะครับตรงนี้จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำได้ แต่ถามว่าเท่านี้ มันจะทำให้ประสบความสำเร็จในการเรียนรู้ไหมคนละเรื่องกันนะครับ ต่อให้เข้าถึงที่ดีได้
ค่ะ
วินัยเป็นยังไง การ ค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับการติดตามเป็นยังไงไอ้เรื่องนี้ยังไงโรงเรียนต่างจังหวัดก็ต้องมีอยู่ครูแบบเดิมๆก็ยังต้องมีอยู่เพื่อที่จะคอยติดตามแต่บทบาทของครูจะต้องเปลี่ยนไป
อืม
อย่างที่ที่พี่เอได้แนะนำไปว่าเป็นครูอย่างเดียวไม่ได้แล้วต้องเป็นผู้เรียนรู้ร่วมกับนักเรียนไปด้วยกัน
ค่ะ ผลลัพธ์ของการศึกษาระหว่างในห้องเรียนกับเรียนออนไลน์
ประเมินยาก นะครับประเมินยากยังไวเกินไป
อืม
นะครับออนไลน์ถึงแม้ว่าจะได้ครูที่ดีที่สุดเข้าถึงได้นะครับมีระบบอะไรที่ดี
ค่ะ
นะครับแต่ว่าการเรียนแบบต่อหน้าต่อตาเนี่ย มันเหมือนไม่มีพลังอะไรบางอย่างซึ่งมันต้อง มีโอกาสได้ปฏิสัมพันธ์กันแต่วันนี้การเรียนแบบต่อหน้าต่อตามันถูกจำกัดด้วยโควิด
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ยังตอบยาก บางคนก็บอกออนไลน์สู้ไม่ได้มันก็ไม่จริง
อืม
เพราะว่าออนไลน์เนี่ยการประเมินมันรวดเร็ว
ค่ะ
แม่นยำเด็กหลังห้องไม่มีมีแต่เด็กหน้าจอหมดเห็นเหมือนกันหมดอาจจะดีกว่า
อา ค่ะ
บางคนบอกออนไลน์ปฏิบัติไม่ได้ก็ไม่จริงเพราะเรียนขับเครื่องบินก็ไม่ได้ไปขับจริง simulation ดีกว่า
ค่ะ
นะครับการผ่าตัดการทำอะไรต่างๆ เอ อาร์ วี อาร์ เดี๋ยวนี้ดีเหมือนกันหมด แต่ว่าออนไลน์ยังแพ้เกี่ยวกับเรื่องการปฏิสัมพันธ์การสร้างนะครับการทำงานเป็นทีม
อืม
การรู้จักเป็นผู้นำผู้ตามเพราะงั้นการประเมินเนี่ยยังต้องใช้เวลายังตอบไม่ได้
ค่ะ เพราะฉะนั้นมาตรฐานการศึกษาของเราที่จะต้องวางแผนไว้ในระยะยาวหลังจากนี้ล่ะคะ
การศึกษาในอนาคตหลีกเลี่ยงไม่ได้ฟันธงเลยจะเป็นการศึกษาแบบสื่อผสม
ค่ะ
มีทั้งเรียนการเรียนการออนไลน์
ค่ะ
ดึงสิ่งที่ดีก็คือการเข้าถึงได้นะครับเท่าเทียมกันได้ฟังคนที่เก่งที่สุดในโลกพร้อมกัน
อืม
นะครับและดึงจุดที่ดีของการเรียนห้องเรียนก็คือมีการติดตามมีการปฏิสัมพันธ์การสร้างความเป็นมนุษย์ โรงเรียนมหาวิทยาลัยไม่ได้ให้ความรู้แต่วิชาการทฤษฎีและปฏิบัติแต่ต้องสร้างคนเป็นคนด้วยเพราะงั้นจะเป็นเรื่องของการเรียนแบบสื่อผสมครับ
ค่ะ ดังนั้นเราจะได้เห็นนวัตกรรมทางด้านการศึกษาอะไรอีกบ้างที่จะกลายเป็น New Normal หลังจากนี้ต่อไป
น่าสนใจมากจะมีระบบการประเมินที่ทันสมัยที่สุดในโลก
ค่ะ
จะมีระบบ เอ ไอ นะครับที่จะวัดว่าผู้เรียนเรียนรู้จริงไหม
ค่ะ
จะมีระบบข้อสอบนะครับซึ่งลอกอย่างก็ลอกกันไม่ได้เพราะถึงแม้ว่าไปช่วงวินาทีเดียวกันแต่ระบบการสับข้อสอบแตกต่างกันคนทำข้อสอบอันเดียวกันแต่การเรียนข้อไม่เหมือนกันโจทย์ไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับการพัฒนาเป็นรายบุคคลจะเกิดขึ้นเช่นข้อนี้ยากก็จะ
ค่ะ ค่ะ
ระบบคอมพิวเตอร์จะลดระดับลงมา
ค่ะ
ส่วนอันนี้น้องนัดเก่งทำได้หมดเลยข้อสอบจะไม่ยากเท่าเดิมแล้วจะถีบตัวให้ยากขึ้นไปเรื่อยๆเพราะงั้นแล้วถึงแม้เรียนห้องเดียวกันแต่ระบบคอมพิวเตอร์จะทำให้น้องนัดสามารถฉีกตัวเองเต็มศักยภาพขนาดเพื่อนที่เรียนรู้ช้าก็จะช่วยประคองกันไปได้ด้วยนี่คือเทคโนโลยีการเรียนรู้ที่ได้เห็นแน่นอน
อืม ค่ะ อันนี้คือ มุมบวกมองในแง่ดีเหมือนกับทุกอย่างมีพร้อมหมดแล้วแต่เราก็ต้องยอมรับว่าประเทศไทยของเราไม่ได้พร้อมแบบนั้นสมบูรณ์แบบทุกพื้นที่เพราะฉะนั้นภาครัฐควรที่จะต้องเร่งทำอะไรเพื่อเป็นการปลดล็อกแล้วทำให้สิ่งที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้มันเป็นจริงได้
รัฐต้องทำอันดับแรกคือการติดตาม
ค่ะ
แต่ที่พี่ตอบ ไม่ตอบเลยว่าไหนดีกว่ากันติดตาม
อืม
รัฐต้องเป็นผู้ให้คำตอบคนแรกว่าออนไลน์มีข้อดีหนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม สี่จุดอ่อนหนึ่ง สอง สาม สี่
ค่ะ
ในห้องเรียนยุคต่อไปมีข้อดีหนึ่ง สอง สาม สี่จุดอ่อนเป็นยังไงผสมผสานแล้วจะเป็นยังไง
ค่ะ
ภาษาฝรั่งเขาเรียก sandbox
อ่า
เขาเรียกว่าเหมือนเด็กเล่นๆกันอยู่
กระบะทรายอยู่ในนั้นอ่ะ
กระบะทรายก่อนที่ออกไป
ค่ะ
ซึ่งรัฐก็ไม่ธรรมดานะมีคณะกรรมการกระบะทรายพี่เอก็เป็นหนึ่งในกรรมการกระบะทรายด้วย
ค่ะ
แต่ตรงนี้ต้องสร้างกระบะทรายเยอะๆในมหาลัยแบบชั้นนำต้องเป็นยังไงมหาลัยแบบไกลปืนเที่ยงเป็นยังไงโรงเรียนแบบนี้โรงเรียนแบบนี้เป็นยังไงทำ
อืม
รัฐก็ประเมินพอประเมินแล้วอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเด็กไทย
ค่ะ
เรียนออนไลน์ได้แต่ต้องมีการประเมินหนึ่ง
อ่า
สอง สาม สี่ต้องประเมินทุกวัน
ค่ะ
เช้าเย็นเช้าเย็นไหมอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เป็นสิ่งที่รัฐต้องทำถึงนี้ครับ
ค่ะแล้วอยากเห็นการปฏิรูปการศึกษายังไงอีกไหมคะ
อยากเห็นการปฏิรูปการศึกษาอย่าเบื่อ
อืม
ต่อให้เราเก่งที่สุดในโลกและบอกปฏิรูป มันก็ทันสมัยอยู่แค่ชั่วข้ามคืน กระบวนการปฏิรูปทุกเรื่องโดยเฉพาะการศึกษาการศึกษาก็บอกมันต้องพัฒนา นะครับมันต้องปฏิรูปตลอดต่อเนื่องตลอดเวลา
ค่ะ
นะครับรัฐบาลติดตามนะครับแก้ไขปรับปรุงนะครับและที่สำคัญที่อยากทิ้งท้ายก็คือเรื่องการศึกษาไม่ใช่เรื่องของรัฐเป็นเรื่องของเรา
ค่ะ
เราต้องถามตัวเองว่าเราจะช่วยโรงเรียนยังไงเราช่วยมหาวิทยาลัยยังไงไม่ใช่เราดีแต่เรียกร้องพอเรียกร้องไปเรียกร้องมาสุดท้ายไม่มีใครได้อะไร
อืม
โรงเรียนอ่อนแอมหาลัยอ่อนแอครูอ่อนแอคิดว่าลูกท่านจะสบาย ลูกท่านก็จะอ่อนแอไปด้วยเพราะงั้นต้องเข้ามาช่วยกันครับ
ค่ะ เราหวังว่าการศึกษาของไทยจะสามารถเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะคะ
มั่นใจคนไทยเก่งไม่แพ้ใครในโลกเชื่อมั่นครับ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะที่ได้มีโอกาสมาร่วมพูดคุยกันนะคะคุณผู้ชมจะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นคือเราถึงเวลาเข้าสู่ภาคบังคับแล้วสำหรับการเรียนรู้แบบออนไลน์แต่การเรียนรู้แบบออนไลน์จะสำเร็จได้เมื่อสักครู่นี้อาจารย์สุชัชวีบอกเลยว่าไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ภาครัฐอย่างเดียว การศึกษาเป็นเรื่องของทุกๆคนนะคะรายละเอียดในเรื่องของความเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นการเมืองเรื่องการศึกษาและอื่นๆคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวซีซั่นสี่ตามวันและเวลาที่ปรากฏอยู่หน้าจอในเวลานี้นะคะซึ่งจะทำให้ทุกเรื่องกลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายและใกล้ตัวของคุณผู้ชมค่ะรายการของเราได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากสถาบันพระปกเกล้าสถานีโทรทัศน์รัฐสภาและ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ถ้าหากว่าอยากจะติชมแนะนำรายการสามารถส่งผ่านข้อความเข้ามาได้นะคะที่ Inbox แฟนเพจของสถาบันพระปกเกล้า ยี่สิบ ท่านแรกได้รับของที่ระลึกจากทางสถาบันไปเลย วันนี้หมดเวลาของรายการแล้ว ท่านอาจารย์สุชัชวีร์ ดิฉันณัชชาวีและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ